ชาวตราดนะคะเขาร่วมขบวนพาเหรด Pride in the City of Rain ค่ะ ชื่อว่าฝนหลากสีลักหลากหลายต้อนรับเดือน Pride ของกลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศค่ะ นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดค่ะ เขานำส่วนราชการเยาวชนรวมทั้งกลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ หรือว่า แอล จี บี ที นะคะ ไปเข้าร่วมขบวนพาเหรด Pride in the City of Rain ฝนหลากสีลักหลากหลาย ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดร่วมกับ Bangkok Pride เทศบาลเมืองตราด สถานศึกษาในพื้นที่ร่วมกันจัดขึ้น โดยมีการเริ่มขบวนพาเหรดจากหน้าศาลากลางจังหวัดตราดไปรอบเขตเทศบาลเมืองตราด ตลาดสดเทศบาลเมืองตราดผ่านถนนคนเดินวิถีตราดแล้วก็จัดสิ้นสุดที่บริเวณจวนเรซิดังกำปอดก่อนที่จะจัดให้มีการเปิดกิจกรรมนะคะ ทั้งนี้เนื่องจากปัจจุบันผู้คนให้ความสำคัญกับสิทธิความเท่าเทียมและการยอมรับความหลากหลายทางเพศมากขึ้น แต่ว่ายังคงมีความเข้าใจผิด หรือการแบ่งแยกในบางสถานการณ์ กิจกรรม Pride in the City of Rain ที่จัดขึ้นครั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดตราดนอกฤดูท่องเที่ยว ให้ความสำคัญต่อแนวคิดของสังคมปัจจุบัน เพื่อเปิดพื้นที่ให้ทุกคนได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์และเท่าเทียม โดยนอกจากจะจัดขบวนพาเหรด Pride in the City of Rain แล้วก็ยังมีการแสดงบนเวทีนะคะ มีการแสดงศิลปะดนตรีแฟชั่นโชว์ เพื่อเฉลิมฉลองความหลากหลาย แล้วก็ส่งเสริมการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยว และสนับสนุนผู้ประกอบการในพื้นที่ งานนี้นะคะไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของความสนุก แต่ว่ายังช่วยสร้างความเข้าใจปลูกฝังการเคารพสิทธิของกันและกัน แล้วก็ผลักดันให้ตราดเป็นเมืองที่เปิดกว้างอบอุ่นและอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวค่ะ